วันนี้แม่แจงคิดถึงอาหารเหนือ เลยเปิดตำราทำข้าวซอยไก่ ขอชิมก่อนนะ อร่อยเลยอะ เริ่มจากตั้งกะทิด้วยไฟกลาง เคี่ยวจนเริ่มเดือดนิดหน่อย ใส่พริกแกงข้าวซอย ใส่กะทิที่เหลือลงไป เคี่ยวพริกแกงให้ออกสีแดง ใส่ไก่ลงไปผัดกับพริกแกง คลุกเคล้าให้เข้ากัน จนไก่มีผิวตึงนิดหน่อยนะจ๊ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ทยอยเติมหัวกะทิลงไป ขั้นตอนนี้เปิดไฟเบานะจ๊ะ เติมน้ำเปล่าและปรุงรสด้วยน้ำปลา วันนี้แม่แจงจะใช้หม้อตุ๋นไฟฟ้า เพราะขี้เกียจเฝ้าหม้อนะเพื่อนๆ น้ำแกงจะเข้มข้นและไก่ออกมานุ่มมากด้วย และระหว่างรอเรามาเตรียมเครื่องเคียงกันนะจ๊ะ กาดดองจะช่วยตัดเลี่ยน มะนาวจะช่วยให้กลมกล่อมและสดชื่นขึ้น ระหว่างที่ตุ๋น เราจะทยอยเติมหัวกะทิลงไป เพื่อที่จะไม่ให้เขาแตกมันมาก แต่ก็ยังแตกมันอยู่ดี แม่แจงแก้ด้วยการช้อนน้ำมันที่ลอยอยู่ด้านบนออกนะจ๊ะ วันนี้แม่แจงจะใช้บะหมี่ผักแทนเส้นข้าวซอยนะเพื่อนๆ ต้มเส้น 3 นาทีแล้วตักขึ้น ได้เวลาจัดจานกันแล้ว ไก่นุ่มพอดี น้ำแกงเข้มข้น ไม่ต้องกลัวกะทินะ นานๆ เรากินที และกินในปริมาณที่เหมาะสม ขอให้กินให้อร่อยและสุขภาพดี อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะ บ๊ายบาย